พระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติ พศ สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง และที่แก้ไขเพิ่มเติมนะครับ ประเด็นที่หนึ่ง ความมุ่งหมายในมาตรา หก การจัดการศึกษาต้องเป็นไปเพื่อพัฒนาคนไทย ให้เป็นมนุษย์ที่สมบูรณ์ ทั้งร่างกาย จิตใจ สติปัญญา ความรู้และคุณธรรม มีจริยธรรมและวัฒนธรรมในการดำรงชีวิต สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นได้อย่างมีความสุข ดีเก่งมีสุขนะครับ ประเด็นที่สอง หลักการในมาตรา แปด การจัดการศึกษาให้ยึดหลัก หนึ่ง เป็นการศึกษาตลอดชีวิตสำหรับประชาชน สอง ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา สาม การพัฒนาสาระและกระบวนการเรียนรู้ให้เป็นไปอย่างต่อเนื่องตลอดร่วมต่อนะครับ ประเด็นที่สาม สิทธิและหน้าที่ทางการศึกษาในมาตรา สิบ การจัดการศึกษาต้องจัดให้บุคคลมีสิทธิและโอกาสเสมอกันในการได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานไม่น้อยกว่า สิบสอง ปี ที่รัฐต้องจัดให้อย่างทั่วถึงและมีคุณภาพโดยไม่เก็บค่าใช้จ่ายนะครับ การจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งมีความบกพร่องทางร่างกาย จิตใจ สติปัญญา อารมณ์ สังคม การสื่อสารและการเรียนรู้ หรือมีร่างกายพิการ หรือทุพพลภาพ หรือบุคคลซึ่งไม่สามารถพึ่งตนเองได้ หรือไม่มีผู้ดูแล หรือด้อยโอกาส ต้องจัดให้บุคคลดังกล่าวนั้น มีสิทธิและโอกาสได้รับการศึกษาขั้นพื้นฐานเป็นพิเศษนะครับ การศึกษาสำหรับคนพิการในวรรคสอง ให้จัดตั้งแต่แรกเกิด หรือพบความพิการ โดยไม่เสียค่าใช้จ่าย และให้บุคคลดังกล่าวนั้นมีสิทธิ์ได้รับสิ่งอำนวยความสะดวก สื่อ บริการ และความช่วยเหลืออื่นใดทางการศึกษาตามหลักเกณฑ์และวิธีการที่กำหนดในกฎกระทรวงนะฮะ การจัดการศึกษาสำหรับบุคคลซึ่งมีความสามารถพิเศษต้องจัดด้วยรูปแบบที่เหมาะสม โดยคำนึงถึงความสามารถของบุคคลนั้นนะครับ ประเด็นที่สี่ ระบบการศึกษาในมาตรา สิบห้า การจัดการศึกษามี สาม รูปแบบนะครับ ก็คือ หนึ่ง การศึกษาในระบบ สอง การศึกษานอกระบบ และ สาม การศึกษาตามอัธยาศัยนะครับ ในนอกอัด หนึ่ง ก็คือการศึกษานอกระบบเนี่ยเป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นในการกำหนดจุดมุ่งหมาย รูปแบบ วิธีการจัดการศึกษา ระยะเวลาของการศึกษา การวัดและประเมินผล สอง การศึกษานอกระบบ เป็นการศึกษาที่มีความยืดหยุ่นในการกำหนดจุดมุ่งหมาย รูปแบบ วิธีการจัดการศึกษา ระยะเวลาของการศึกษา การวัดและประเมินผล ซึ่งเป็นเงื่อนไขสำคัญของความสำเร็จการศึกษา โดยเนื้อหาและหลักสูตรจะต้องมีความเหมาะสมสอดคล้องกับสภาพปัญหาและความต้องการของบุคคลแต่ละกลุ่มนะครับ และรูปแบบที่สามนะครับ เป็นการศึกษาตามอัธยาศัย เป็นการศึกษาที่ให้ผู้เรียนได้เรียนรู้ด้วยตนเองตามความสนใจ ศักยภาพ ความพร้อม และโอกาส โดยศึกษาจากบุคคล ประสบการณ์ สังคม สภาพแวดล้อม สื่อ และแหล่งความรู้อื่นๆนะฮะ สถานศึกษาอาจจัดการศึกษาในรูปแบบใดรูปแบบหนึ่ง หรือทั้งสามรูปแบบก็ได้นะครับ ให้มีการเทียบโอนผลการเรียนที่เรียนสะสมไว้ในระหว่างรูปแบบเดียวกัน หรือต่างรูปแบบได้ ไม่ว่าจะเป็นผลการเรียนจากสถานศึกษาเดียวกัน หรือไม่ก็ตาม รวมทั้งจากการเรียนรู้นอกระบบตามอัธยาศัยการฝึกอาชีพหรือจากประสบการณ์การทำงานนะฮะมาตรา สิบหก การศึกษาในระบบมีสองระดับคือพื้นดม หนึ่ง ก็คือขั้นพื้นฐานกับ สอง ก็คืออุดมศึกษานะครับในการศึกษาระดับขั้นพื้นฐานประกอบด้วยการศึกษาซึ่งจัดไม่น้อยกว่า สิบสอง ปีก่อนระดับอุดมศึกษาการแบ่งระดับและประเภทของการศึกษาขั้นพื้นฐานก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวง สอง ก็คือการศึกษาระดับอุดมศึกษาแบ่งเป็นสองระดับคือระดับต่ำกว่าปริญญาและระดับปริญญานะครับประเด็นที่ห้าการศึกษาภาคบังคับในมาตรา สิบเจ็ด ให้มีการศึกษาภาคบังคับจำนวนเก้าปีโดยให้เด็กซึ่งอายุย่างเข้าปีที่เจ็ดเข้าเรียนในสถานศึกษาขั้นพื้นฐานจนอายุย่างเข้าปีที่สิบหกเว้นแต่สอบได้ชั้นปีที่เก้าของการศึกษาภาคบังคับนะฮะส่วนหลักเกณฑ์และวิธีการนับอายุก็ให้เป็นไปตามที่กำหนดในกฎกระทรวงโดยนับตามปีปฏิทินนะครับประเด็นที่หกแนวการจัดการศึกษานะครับมาตรา ยี่สิบสอง การจัดการศึกษาต้องยึดหลักว่าผู้เรียนทุกคนมีความสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้และถือว่าผู้เรียนมีความสำคัญที่สุดกระบวนการจัดการศึกษาต้องส่งเสริมให้ผู้เรียนสามารถพัฒนาตามธรรมชาติและเต็มตามศักยภาพนะครับมาตรา ยี่สิบหก ให้สถานศึกษาจัดการประเมินผู้เรียนโดยพิจารณาจากพฤติการของผู้เรียนความประพฤติการสังเกตพฤติกรรมการเรียนการร่วมกิจกรรมและการทดสอบควบคู่ไปในกระบวนการเรียนพัดพฤติสังกิตสอบนะครับการสอนตามความเหมาะสมของแต่ละระดับและรูปแบบการศึกษาให้สถานศึกษาใช้วิธีการที่หลากหลายในการจัดสรรโอกาสการเข้าศึกษาต่อและให้นำผลการประเมินผู้เรียนตามวรรคหนึ่งมาใช้ประกอบการพิจารณาด้วยนะครับมาตรา ยี่สิบเจ็ด ให้คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนดหลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานเพื่อความเป็นไทยความเป็นพลเมืองที่ดีของชาติการดำรงชีวิตการประกอบอาชีพตลอดจนเพื่อการศึกษาต่อไทยดีชีชีพต่อกปท.จัดทำนะฮะให้สถานศึกษาขั้นพื้นฐานมีหน้าที่จัดทำสาระของหลักสูตรตามวัตถุประสงค์ในวรรคหนึ่งส่วนที่เกี่ยวกับสภาพปัญหาในชุมชนและสังคมภูมิปัญญาท้องถิ่นคุณลักษณะอันพึงประสงค์เพื่อเป็นสมาชิกที่ดีของครอบครัวชุมชนสังคมและประเทศชาตินะครับประเด็นที่เจ็ดการบริหารและการจัดการศึกษาโดยมีการแก้ไขเพิ่มเติมพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติฉบับที่สี่พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ประกาศในราชกิจจานุเบกษาในวันที่หนึ่งพฤษภาคมพ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็คือวันแรงงานนะครับในมาตรา สามสิบสอง การจัดระเบียบบริหารราชการในกระทรวงให้มีองค์กรหลักที่เป็นคณะบุคคลในรูปสภาหรือในรูปคณะกรรมการจำนวนสามองค์กรได้แก่สภาการศึกษาคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานคณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับเพื่อพิจารณาให้ความเห็นหรือให้คำแนะนำแก่รัฐมนตรีหรือคณะรัฐมนตรีและมีอำนาจหน้าที่อื่นที่กฎหมายกำหนดในมาตรา สาม สิบสาม สภาการศึกษามีหน้าที่ หนึ่ง พิจารณาเสนอแผนการศึกษาแห่งชาติที่บูรณาการศาสนา ศิลปะ วัฒนธรรม และกีฬากับการศึกษาทุกระดับ สอง พิจารณาเสนอนโยบาย แผน และมาตรฐานการศึกษาเพื่อดำเนินการให้เป็นไปตามแผนในวงเล็บหนึ่ง สาม พิจารณาเสนอนโยบายและแผนการสนับสนุนทรัพยากรเพื่อการศึกษา และ สี่ ดำเนินการประเมินผลการจัดการศึกษาตามวงเล็บหนึ่งนะครับ ประเด็นที่แปดนะครับ การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานในมาตรา สามสิบเจ็ด การบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานให้ยึดเขตพื้นที่การศึกษาโดยคำนึงถึงระดับของการศึกษาขั้นพื้นฐานจำนวนสถานศึกษาจำนวนประชากรวัฒนธรรมและความเหมาะสมด้านอื่นด้วยนะครับเว้นแต่การจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานตามกฎหมายว่าด้วยการอาชีวศึกษานะครับให้รัฐมนตรีโดยคำแนะนำของสภาการศึกษามีอำนาจประกาศในราชกิจจานุเบกษากำหนดเขตพื้นที่การศึกษาเพื่อการบริหารและการจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานโดยแบ่งเป็นเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาและเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษานะครับในกรณีที่สถานศึกษาใดจัดการศึกษาขั้นพื้นฐานทั้งระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษาการกำหนดให้สถานศึกษาแห่งนั้นอยู่ในเขตพื้นที่การศึกษาใดให้ยึดระดับการศึกษาของสถานศึกษานั้นเป็นสำคัญนะครับทั้งนี้ตามที่รัฐมนตรีประกาศกำหนดโดยคำแนะนำของคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานนะครับหรือว่าคปท.นะฮะประเด็นที่เก้ามาตรฐานและการประกันคุณภาพการศึกษาในมาตรา สี่สิบเจ็ด ให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาทุกระดับซึ่งประกอบด้วยระบบการประกันคุณภาพภายในและระบบการประกันคุณภาพภายนอกนะครับมาตรา สี่สิบแปด ให้หน่วยงานต้นสังกัดและสถานศึกษาจัดให้มีระบบการประกันคุณภาพภายในสถานศึกษาและให้ถือว่าการประกันคุณภาพภายในนั้นเป็นส่วนหนึ่งของกระบวนการบริหารการศึกษาที่ต้องดำเนินการอย่างต่อเนื่องโดยมีการจัดทำรายงานประจำปีเสนอต่อหน่วยงานต้นสังกัดหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและเปิดเผยต่อสาธารณชนเพื่อนำไปสู่การพัฒนาคุณภาพและมาตรฐานการศึกษาเพื่อที่จะรองรับการประกันคุณภาพภายนอกนะครับมาตรา สี่สิบเก้า ให้มีสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษาหรือว่าสมศนะครับมีฐานะเป็นองค์การมหาชนทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์วิธีการประเมินคุณภาพภายนอกและทำการประเมินผลการจัดการศึกษาเพื่อให้มีการตรวจสอบคุณภาพของสถานศึกษาโดยคำนึงถึงความมุ่งหมายและหลักการและแนวการจัดการศึกษาในแต่ละระดับตามที่กำหนดไว้ในพระราชบัญญัตินี้นะครับให้มีการประเมินคุณภาพภายนอกของสถานศึกษาเนี่ยทุกแห่งอย่างน้อยหนึ่งครั้งในทุกห้าปีนับตั้งแต่การประเมินครั้งสุดท้ายและเสนอผลการประเมินต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้องและสาธารณชนนะครับประเด็นที่สิบพระราชบัญญัติการศึกษาแห่งชาติที่แก้ไขเพิ่มเติมฉบับที่สี่พศสองพันห้าร้อยหกสิบสองนะครับหนึ่งก็คือองค์กรหลักการจัดระเบียบบริหารราชการในกระทรวงให้มีองค์กรหลักที่เป็นคณะบุคคลในรูปสภาหรือในรูปคณะกรรมการจำนวนสามองค์กรหนึ่งก็คือสภาการศึกษา สอง คณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน และ สาม คณะกรรมการการอาชีวศึกษานะครับ สอง ก็คือตั้งกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม และ สาม การประกันคุณภาพ โดยให้มีระบบการประกันคุณภาพการศึกษา เพื่อพัฒนาคุณภาพ และมาตรฐานการศึกษาของการศึกษาขั้นพื้นฐาน และการศึกษาระดับอุดมศึกษา ประกอบด้วยระบบการประกันคุณภาพภายใน และระบบการประกันคุณภาพภายนอกนะครับสำนักงานรับรองมาตรฐานและประเมินคุณภาพการศึกษา หรือว่าสมศก็มีฐานะเป็นองค์การมหาชนทำหน้าที่พัฒนาเกณฑ์ วิธีการประเมินคุณภาพภายนอก และทำการประเมินผลการจัดการศึกษาที่มิใช่การจัดการศึกษาอุดมศึกษา ซึ่งอยู่ในอำนาจหน้าที่ของกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ วงเล็บ สี่ คณาจารย์หมายถึงบุคลากรซึ่งทำหน้าที่หลักทางด้านการสอนและการวิจัยในสถานศึกษา ระดับอุดมศึกษา ระดับปริญญาของรัฐและเอกชน แต่ไม่รวมถึงบุคลากรซึ่งสังกัดกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรมนะครับ วงเล็บ ห้า เหตุผลการประกาศใช้ คือการกำหนดขอบเขตในการดำเนินการของกระทรวงศึกษาธิการ และหน่วยงานอื่นให้สอดคล้องกับอำนาจหน้าที่ที่เปลี่ยนแปลงไป เนื่องจากมีการจัดตั้งกระทรวงการอุดมศึกษา วิทยาศาสตร์ วิจัยและนวัตกรรม จึงจำเป็นต้องตราพระราชบัญญัตินี้นะครับ